อืม ขึ้นที่ โอ้ย ไม่โดนสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผม พบกับผมไผ่ยวนไทบ้านโคกคือเก่าครับ พาพี่น้องมาจอบยิงปลาคือเก่า วันนี้ พอกันอยู่ห้างเลยพี่น้อง เปิดคลิปอยู่ห้างเลย ยิงไปบาทหนึ่งแล้วครับปลานิลบ่ฮึก หลังสหขึ้นห้างมาเบยๆ เอาครับรอลุ้นกันต่อไปครับ ฮึกแล้วครับพี่น้อง ห้างมาเห็นบ้านได้กดทายยิงก่อน ปลาอยู่ลุ่มครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมปลาขึ้นมาให้เบิ่งครับ นี่ครับปลาตัวแรกขึ้นมาแล้ว โอ้ขึ้นห้างไปพอดีเห็นกำลังอีลงพอดีน้องยิงรัด ตัวใหญ่สิบสี่นิ้ว โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย ดิ้นจัง เข้านี่พอดีน้องเก็บรถ เอาครับติดตามกันต่อไปมีเต็มต่อไปบ่ครับ จะได้ โอ้บ่ฮึกครับ เออบ่ฮึกแค่ โอ้ยป่าขึ้นบ่หุ่นน้ำพี่น้องเลย บ่ฮึก ป่าขึ้นบ่หุ่นน้ำพี่น้องเลยไฟฮ้อนโพด โอ้มันฮ้อนครับแดดก็ฮ้อน หางก็บ่มีห่ม กองก็ฮ้อนนะโคตรบ่ค่อยอยากติด เออผมว่าง่าย ไม้ไปเรื่อยๆดีกว่าครับหางไปเรื่อยๆดีกว่าฮ้อน หามุ้งคุมนางในก่อนครับพ่อแม่พี่น้องเลยฮ้อนจ้ะ เป็นกำลังใจกันเด้อพี่น้องขอให้ได้ป่าขอให้ได้คลิปให้เบิ่งกัน ได้นั่งตากแดดเออฮ้อน ไปย้ายไม้ดีกว่าครับ ปึ๊บ อย่างนี้พี่น้องฝาหันหลังให้ เอ้ยโดนไม่โดน โอ้ยหันค้างหันหลังให้นะ ใส่มันแรงก็แล้ว จี โอ้ยบ่คือไปพี่น้องเลย โอ้ย ไปปลาหนูหันข้าง พี่น้อง ก็คือมาหาท้ายคลิปแล้วครับ คือจบคลิปครับปลานิลไซปนตัวเดียวมื้อนี้ ฮ้อนครับพี่น้อง ยิงปลาบ่ฮึก ยิงลายบาดอยู่แต่ยิงบ่ฮึก ม่านตัวเดียวใส่ปน ต้มปนใส่น้ำหลายๆเอาพี่น้องออกกิน <laughs> เฝ้าเบียร์กันเด้อครับบ่ได้ประมาณก็ได้ น้ากันคือม่านนี่วะ ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ติดตามฝากกดไลค์เลยครับ ยวนไทบ้านโคกสวัสดีครับ